ทุเรียน
ครับ
ตอนนี้พี่น้องเจอปัญหาเยอะอยากให้อาจารย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
ปัญหาที่เกิดกับทุเรียนเนี่ยที่โรค
ครับ
นะครับ รากเน่าโคนเน่ารวมถึงที่เป็นด้วงไปกินเนี่ย
อ่า
ต้องมีวิธีแก้ไขและรักษาอย่างไรครับอาจารย์
คือการรักษาเด็กผมก็แนะนำว่าคือหมอเนี่ยเพิ่นเพิ่นผู้รักษาดีที่สุด
ครับ ครับ
อาจารย์นี่มันบ่แม่นหมอ
ครับ
แต่คำแนะนำต่างๆที่อาจารย์เฮ็ดให้กับหน่วยงานอ่าได้ว่าพาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ด
ครับ
อ่าอย่างน้อยๆก็คือ สามสิบสองปีหักดิบขานใช้มีได้อะ
ครับผม
<laughs> เพราะหยังเพราะว่าเรื่องบางเรื่องอาจารย์เคยย้ำเสมอ
ครับ
ทุกอย่างมันเกิดจากเชื้อสามเชื้อ
เชื้อสามเชื้อครับ
เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัส
ครับ
มันสิตัวใดก็ตามคันโตดีมันเข่าเฮ็ดหยังก็บ่ต้องไปถามดอกโลก
ครับ ครับ
คันโตร้ายมันเข่าสารพัดมันสิเกิด
สารพัดโรคอืม
หนึ่ง ถ้าคุณเป็นเบาหวาน
ครับ
อีหยังมันสินำมา
สารพัดโรค
โรคเบาหวานนี่ ให้เปรียบเทียบถึงพี่เฮ็ดดิน
ครับ
มันสิเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ผมสิย้ำเสมอตัวผมคุยกับท่านหัวหน้าพัฒนาที่ดินก็ดีคุยกับในกลุ่มของเกษตรกรท่านที่อยู่ในกระทรวงอิหยังก็ดีผมสิผมสิพยายามพูดว่าว่า
อืม
โรคเบาหวานของคนนี่ถ้าเปรียบเป็นดินก็คือ พี เอช
ครับ
คัน พี เอช ตัวนั้นเพี้ยน
อ๋อ
สารพัดที่สินำโรคเข้าไปหาพืช
ครับผม
สิว่าสิเป็นเพี้ยนขึ้นหรือเพี้ยนลงก็ตาม มันสิเป็นลักษณะเดียวกันให้พี่น้องเกษตรกรจังซี่
อืม ครับ
ปัจจุบันที่เบ้ายุทธถามผมว่าโรคต่างๆมันเกิดมาจากสามเชื้อก่อน
ครับ
พอสามเชื้อนี่ปุ๊บนี่อาจารย์ก็เคยย้ำเสมอ
ครับ
สามเชื้อนี่มันมาจากหยังแน่
ครับ
เออมันมาจากหนึ่งการ ที่เห็ดของมันบ่ได้
ครับอาจารย์
บางเทื่อเฮาก็สิไปเลี้ยงเอาแตะดอกเอาแตะต้นเอาเคมีไปอัดโดยเฮาที่บ่มีตัวที่ไปทำลาย
ครับ
ผมย้ำเสมอตัวว่าสิ่งที่ไปทำลายพวกนี้ได้ โดยบ่ต้องไปขาไปแกงให้มันยาก กรมพัฒนาที่ดินเขามีพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้า
อืมครับ
ผมถึงย้ำตลอดตัว
ครับ
ย้ำเพราะหยังผมบ่ได้ผมบ่ได้เอาตรงนี้มาเฮ็ดแบบกิจจลักษณะดอกเพราะว่าที่ผมไปหามาเป็นเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
ผมเริ่มต้นเลยผมเริ่มจากผมไปหามาจากธรรมชาติผมไปหาพ่อดอจากไสจากกอไผ่จากเงากล้วยจากหากเขาจากหากไอจากหากทุไอหากไอไอทั่ว
ครับ ครับ ครับ
เห็นบ่ล่ะผมก็ไปเอาจากหากบักตาลหากบักพร้าว
ครับ
หากหมากผมไปเอาจากหากยางหน้าเห็นบ่ผมยังขาดตัวเดียวซุมื้อนี่ผู้ใดหายผมได้หายผมเนี่ย
ครับ นี่ยังอาจารย์
ไอ้ข้องูเหลือม
โอ้
ผมบ่ได้เว้าเล่น ผู้ใดมี
อัน
ส่งเคอรี่มาให้อาจารย์เนี่ย
เป็น เป็นผู้เป็นพืชบ่อาจารย์
บ่แม่นงูเหลือมนี่แม่
โอ้ตี
งูเหลือมตัวใหญ่อนาคอนดาแห่งดี
เอาจะมาข้อมันบ่อาจารย์
เอาแต่พอปากมันนี่เอาแต่พอข้อตรงหัวตรงปากทั้งแขวทั้งหยังมันนี่
เอามันจะไปซอยอหย่างจังไดอาจารย์
ผมถามว่างูเหลือมตัวใหญ่ๆอนาคอนดาเนี่ยมันกินข้วยเป็นโตเนี่ยมันย่อยได้จังได
โอ้ หนึ่งกับปากมันก็อ้ากว้างได้ตาม
มันจะมีน้ำย่อยที่ทำให้พวกนั้นละลายในปาก
โอ้
ผมโมโหหรอกว่ามันจุลินทรีย์หยัง แต่ผมอยากได้หาให้ผมแน่ผู้ได้หาได้
เอามาเลย
เอามาเลยผมจะไม่เห็นน้ำหมัก
อ๋อ ไก่พี่น้องนี่ละ
ผมจะเอาเฮ็ดให้พี่น้องเนี่ย
เออ
เพราะอีหยังเพราะว่าจระเข้เป็นตัวเนี่ยมันกินเข้าไปเนี่ย
เออ
มันย่อยจนบ่เหลือแถบกระดูกเนี่ยมันไหนมันใส่จุลินทรีย์ตัวไหนที่ไปย่อยตรงนั้นผมอยากสิฮู้คือกันแต่ผมบ่อยากไปฮู้ในห้องแลบดอก
โอ้ ครับ
ผมอยากสิฮู้ว่าคันมาใส่ในน้ำหมักนี่
นั่น
มันสิไปซอยอีหยังอยู่ในพืชในโลกได้นี่
โอ้
ผมอยากฮู้ตรงนี้
ครับผม
คันมันมาเฮ็ดให้น้ำหมักผมเพิ่มพูนทวีเฮ็ดให้ว่าไปป้องกันป้องหยังเฮ็ดให้มันงามกว่าเก่าเนี่ย
ครับ
เอาผมก็เป็นคนบ่ฆ่าสัตว์ซะด้วยไป <laughs> เอาไก่มาให้ผมผมก็บอกว่าไปปล่อยผมกินได้อยู่แต่ผมบ่ไปซีเรียสกับพวกนี้ปูปลาหน้าน้ำผมบ่จำเป็นผมก็บ่แตะเออบ่แม่นอาจารย์ธรรมะธรรมโมดอกเพียงแต่ว่าอาจารย์บ่ค่อยได้เฮ็ดพวกกิจวัตรผมบ่ได้เฮ็ดพวกนี้เป็นกิจวัตร
อ๋อ ครับผม ครับ ครับผม
บางเทื่อผมเห็นผมก็เลยเป็นเมตตาไป
ครับ
เออแต่ว่าถามว่าฆ่าได้บ่ก็ฆ่าได้อยู่แต่ว่าคือบางเทื่อก็เฮาบ่ได้อยู่เป็นกิจวัตรนะ
ครับ
บางเทื่อมันก็กลายเป็นความเมตตาไปเฮาก็เฮ็ดบ่ลงประมาณนี้ล่ะเออ
ครับผม อ๋อ นี่สิ่งที่มันเกิดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับคือคือผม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 สังเกตไงเออมันกินจระเข้ไปทั้งตัวจระเข้กับหนังกะหยาบ อีหยังกะแทบสิ้
โอ
กัดบ่ลง
แม่น
เออมันย่อยได้จังไดแล้วมันย่อยมันบ่ได้ไปย่อยในท้อง
เออ
มันค่อยๆละลายไปในปากมันไปเรื่อยๆกว่าสิจระเข้สิกลืนเข้าไปได้เนี่ย
แม่น
เนื้อมันไปยุ่ยอยู่ในกระเพาะมันแล้ว
อ๋อ
เออ
นี่
เนี่ยที่ผมเลยบอกว่าคันในปากในน้ำลายของมันบ่ดีพอเนี่ย เห็นบ่
แม่นครับ
มันมันมันต้องมีอย่างดีแล้วเพราะมันบ่แม่นงูมีพิษแต่ว่ามันสามารถเฮ็ดทุกอย่างลงไปในตัวมันได้สบายสบายนี่แหละผมอยากได้ผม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 เคยพูดกับท่านท่านท่านปาโมทท่านท่านอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินนะ
ครับ ครับผม อืม ครับ
ท่านน่าจะอ่าถือว่าเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งขอเอ่ยชื่อท่านกันแล้วกัน
ครับผม
อ่าท่านท่านปรึกษากับผมบ่อย
อืม
ผมเคยบอกว่าทุกอย่างที่ผมสรรหาเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเห็นไหมที่อาจารย์ว่าเป็นอย่างอาจารย์เอาเห็ดเข้ามา
ครับ
ผมบอกว่าเห็ดมันอายุยืน
อืม
ผมก็อยากให้ต้นไม้ผมอายุยืน
ครับ
อยากให้มัน แพร่หลายอายุยืนยาวปลูกทีเดียวเก็บกินแมงเจ็ดชั่วโคตรนี่นั่น
อ๋อ แม่นครับอาจารย์
ผมก็หาเห็ดให้มันกินคือกัน
เออ ครับ
เห็นบ่ล่ะเขาบอกว่ากินเห็ดอายุยืนผมก็ให้ต้นไม้กินอายุยืนบางทีแบบนี้เห็นบ่ล่ะนี่แหละผมก็เลยเคยปรึกษาท่านว่าเนี่ยผมผมอยากได้มากเลยไอ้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 คองูเหลือมมาหมัก
ครับ อืม ครับ
ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าผมไม่อยากไปรู้ในห้องแลบหรอก
ครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้ามันมาอยู่ในน้ำหมักเนาะมันจะทำอะไรให้มันดีขึ้น
เออ
<laughs> อ่ะก็นั่งคุยกันแบบแบบสบายๆเนาะบอกท่านประโมทก็บอกว่าเออผมผมก็ยังไม่ไม่คิดถึงมันอาจารย์
อ๋อครับ ครับ
เอออาจารย์อยู่ข้างนอกได้คิดตรงนี้เออผมก็ว่ามันมันก็ดีนะอาจารย์นั่นก็บอกนะผมกำลังสรรหาอยู่
ครับ ครับ
เออถ้าผมไปเจอวันไหนผมจะมาจัดการมัน <laughs> แต่มันได้ก็ดีนะผมจะได้มาลองกันหมู่
<laughs> อ๋อ ครับ ครับ
กับประมาณนี้